สวัสดีจ้าเฮ็ดหยังกันจ้า หุ่มหยังน้อจ้า
ล่านี่หมายถึงว่า
โอ้ยพี่น้องเงินออก
มีแต่ล่าบ่
นี่ของหมอลำบ่จ้า มีซื้อแจ๊กกี้บ่จ้า พี่น้องเงินเดือนเสือออกมื้อนี่พุ่นน่ะเช้าเอาเป็นกอบเป็นกำ กำเอากำเอาผู้ใดก็ได้ โอ้ย เนาะ ผู้ใดแล้วก็นั่งเสือเตยเบยเนาะ
ไม่ใช่ค่ะรับเงินเสร็จแล้วลงชื่อนะ
ลงชื่อไหนลูกอ๋อหยิบมาอันนี้เจ้าภาพสวดอภิธรรมตัวนี้ นี่น้องตีมีกมารับเงินนะคะ น้องแจ็คกี้จะรับสุดท้ายหมูดอกจ้า พี่เมฆครับมาไปแล้ว น้องอันนี้
300นั่นล่ะ
แดนเซอร์ไส้แท้ บ่บุ
บ่บุ
มาละปาดปาด
ได้เบิด
ได้เบิดได้เบิด มาเอาเงินมาเอาเงิน เงินหยอกกันอยู่นี่แตกโอดโอดอยู่โอ้ย พุ่นน้ำเขาพุ่นน้ำเขา มีซื้อว่าล่ะโอ้ยอีหลาหัวกะมาตัวท่านได้เต้นพองานอยู่ลูก อีหลาพอท่านได้เต้นพองานอยู่บ่มีซื้อลูก
เต้นข้างไว้นั่นเด้จ้า
อันเพิ่นบ่ไล่ใส่ให้มันบ่ครบวีคตัวลูก
โอ้ย
อันนี้ก็แดนเซอร์นะคะพอดี
เดียวก็บ่ได้ติจ้า
เพิ่นได้เต้นสองมือหนึงสุดขาดเพิ่นก็เลยบ่ได้เต้นอีก
โอ้ย
สุดงะนะคะเออเพิ่นก็เลยบ่ได้เต้น
สิร้องเพลงใดบัดนี้
เออ
เพิ่นสิให้กินบ่นอเอามื้อแลงนี่
อันบ่รู้คือกันอีหลาขาดโดนเด้บ่ฮู้จักคือกันว่าเพิ่นสิให้ขึ้นบ่ เออนางเอกน้อยเพิ่นมาอัน โอ้ติดลบเพิ่นบ่ ลางานยกพอดีมาเลยติดลบ อันนี้ล่ะถ้าเว้าก็
ร่วมตั้งแต่งานนกเนาะ
อันอีหล่าถ้าเว้ากับพ่อหน้าอีกเทื่อนึงเด้อลูกเด้อ
จ้า
พ่อหน้าเพิ่นบ่ทันมาอยู่
จ้า
จ้า โอ้ยโอ้ย นางเอกน้อยเออนางเอกน้อยเพิ่นมาเต้นทิมไว้แล้วละสองงาน
มาเต้นทิมไว้สองงานสามงาน
สองงานแล้วแต่ว่าบัดนี้สุดมันขาดก่อนเด้ ฮะ เต้นอยู่หน้าวัดนี่ดิ
งานนั่นน่ะ
<laughs>
เอารถไปเอาเนี้ยก่อน
โอ้ ถ้าถามพ่อหน้าบอกก็เด้อลูกเด้อ
ไปล่ามบักเกียทางมานะ
อยากเห็นสุดเต้น
เออ
เต้นอยู่ใดก็ไปเอาอยู่หันพระนามแม่หัวหน้าว่า
เออ เออ
ไปดอก
เออ
ไปนั่นเอาเกิน
เออถ้าหัวหน้าเพิ่นมาซะก่อนจังเว้านำหัวหน้าเด้อลูกเด้อ
เอามาเอิญของเราอีเค้กวันนี้
มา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 รับเงินมารับเงิน
มันได้เต็ม
ไม่อย่างนี้เค้กไปหยัง
มันได้เต็ม
มันได้เต็มผู้เทื่อมันติดลบติ ได้เงินเต็มเต็มแล้วไปเติมเน็ตถ้าโพดมาโนอีสันดาน
เออ บอ โพสต์หันนั่นบอกหมูแช่นิดให้
เออ แล้วมาหนึ่งหอยโมเซ่กันอีกแล้ว
ไปมีผ่านเวลาไปทางไหน
เขามีแต่เน็ตทู่อีห่าเน็ตมู
หมู แสบตา ตาบวม
รับแล้วทุกคน
มาล่าไปได้
วันนี้เงินแดนเซอร์ออกเงินแดนเซอร์นี่7 มื้อออกเทื่อนึงนะคะพูน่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 ะจ่ายสดงดเสียเบียร์ทวง
เป๊ะมันเป๊ะมันเป๊ะมันเป๊ะ
เออ
แต่ว่าเลยมาจากมือแล้วนี่
7 วัน
มันเปย์อยู่หอดไปได้7 มื้อกลายไปหอด10กว่าผลจะใจ
เออล่ะล่ะจะเพื่อผู้เก่าล่ะ7 วันจ่าย7 วันจ่ายเห็นบ่ อีหล่าแดนเซอร์ผู้หญิงหรือแดนเซอร์ผู้ชายน่ะลูก ผู้หญิงจ้าเห็นบ่โอ้ ผู้หญิงเด้อพี่น้องมีแต่ผู้หญิง
ชื่ออย่างก่อน
<laughs> แดนเซอร์หญิงนะเมื่อนี้อากาศ
ฮะออน
เป็นอยู่แบบสบายพี่น้อง
ว่าไล่เนาะ
วัดหนองไผ่นี่คือมีหลังคา นี่ อันนั้นเบิดมันฝนตกกับว่าย่านเปียกเมื่อนี้สุดกสิบ่เน่าราคาเนี่ย
เอาไป
ทำหน้าที่จ่ายตังค์นะแก
อ่านี่ยังอ่ะ
พอลุงได้เงินแล้วบอกพอลุง พอลุงได้เงินไป มาเอาแม่จ้ามาเอาแม่จ้าเขาแจกจ้า มาเอาจ้าพอลุงค่ะมาเอา นี่แม่ เออดอกกันแม่
อ่ะสองนี่
หนูรัดได้ตังค์หรือยังลูกมารับสิลูก
วันที่สองกับที่สาม
ไล่กันทุกคงนายสนัน
เอามายืมนะจ๊ะจากหมื่น
คุณลุงสนัน
เอามายืมนะจ๊ะจากหมื่น
เอาหาเงินทั้งผัวทั้งเมียกับบ้านกูใส่ตีนี่เพิ่นมีแฟนคอนวอยเด้นี่พี่น้องนี่
มันบ่พอใส่นี่ มันบ่พอใส่
ป้าดาวนี่ หรือนายสนันนี่คุณลุงสนันเพิ่น
2,800 บาท
เอิ้นกันว่าเอาโอ้ย จังนั้นจังสิไปเอา ลูกโป่งวัดมาใส่นมเจ้าของโอ้ยโอ้ย คอนวอยก็มีเสริมนมเด้อพี่น้องวงนี่ สุดสีชมพู
ผัวเมียเบิ่งผัวเมีย
เออผัวเมียกอดกัน
ไม่มีก็หุบปากไป ขาเหรอ แล้วกินข้าวเดี๋ยวเลือกเอา
รับตังรับตังเหลือไม่เหลือมาหักนี่หักนี่
เลือกเอาเร็ว
พวกเมียเป็นเจ้าหนี้เด็กจะมานั่งหักเอาเลยนี่
เอามายืมนะสั่น
โอ้
เอาก็จะเป็นเจ้าหนี้ดิ
บอ <laughs> เอามาไล่กันทุกพงไล่กันทุกพง
หมายถึง
ฮะ ได้เงินนี่แหละ
อ๋อนึกว่า
ไม่ได้ไล่โควิดหรอก
โคกระบือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มารับมารับแล้วๆได้กันทุกคนได้กันทุกคน
เอาแบงค์ร้อยไว้อั่น แจกผู้ชาย
แล้วมันก็หมดน่ะ
แบงค์ใหญ่ก็ซื้อคือเก่าหั่นล่ะ เออ
ก็คือเราไหม
ตายไปฮะ
ก็คือเราไหมคือใคร
อ้าว
มาปาง
คันเสียน้ำตาลนี่แดนผู้ชายหรือแดนผู้หญิงนี่
มาปางลาสิกับผู้ชายที่สี่ใช่ไหมลูก
ใช่
ครูจอบ แดนชายหรือแดนหญิงนี่
อันนี้บอก
อ่า
บางวันที่ผู้หญิงขาดก็เต้นผู้หญิง
เหรอ
แต่บางวันที่ผู้ชายขาดก็เต้นผู้ชาย
อ๋อ
แต่ที่จริงแล้วคือเต้นผู้ชาย
แต่ที่จริงแล้วน้อง
จริงๆแล้วคือเต้นผู้ชาย
เป็นคอนวอยค่ะ
ไม่คอนวอยไงที่จริงแล้วเป็น
มือกีตาร์
ความเป็นจริงแล้วน้องฉันคือ
คอนวอย นี่นะคะแดนเซอร์เฮากะ
ที่จริงแล้วฉันคือ
ทยอยมารับเงินนะคะเพราะวันนี้เป็นวันเงินออกนะคะ วันเงินออกของแดนเซอร์นะคะเอา
เอารอบนี้ก็ไม่เจ้านี่
แผนกคอนวอยมาได้รับอยู่นี่จ้า แล้วก็พอหน้าน้อยเด้อ
อย่ามายุ่งกับเขานู่นหน้างานอยู่
กับสร้างนัดเด้อ
ใส่ล่ะ
นู่น
บอหา
นี่แหละค่ะ
บอกิน
ขอบคุณพี่น้อง
ฉันเพียแล้วบอ
ที่เขามารับชมรับฟังแดนเซอร์รับเงินเป็นกอบเป็นกำเลยนะคะ
ฉันลุกเขียน ซ้อม
หมอลำรอรับครั้งเดียวปิดวงนะคะ วันหน้าจะได้เคลียร์ให้ปิดวงแค่เดียว ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟัง
ก็นั่งรอ
ขอบคุณที่กดติดตามให้ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า